ธีมเรียบร้อย เอาเลยครับ ดูเลย
พูดได้เลย สวัสดีครับ ท่านผู้เข้าอบรมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ การเรียน การสอนเกี่ยวกับมาตรการป้องกันโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 นะครับ อย่างที่เราทราบกันแล้วนะครับว่าโรคไวรัสโคโรนา 2019 หรือโรคโควิด -19 เนี่ยนะครับ เป็นโรคที่กำลังเป็นปัญหาอยู่ในปัจจุบันนะครับเพราะฉะนั้นทักษะ ในการป้องกันตัวเองเนี่ยจึงมีความสำคัญจำเป็นมากๆ เพื่อจะทำให้เราเนี่ยมีโอกาสที่จะสัมผัสโรคน้อยที่สุด เพราะมันเป็นมาตรการ ป้องกันตนเองที่ดีที่สุดนะครับ มาตรการที่ผมจะแนะนำดังต่อไปนี้ 5 มาตรการหลักเนี่ย ก็จะเป็น มาตรการสำคัญ ในการที่จะใช้ป้องกัน โควิดได้นะครับ ส่วนการฉีดวัคซีนนั้น เป็นแค่มาตรการเสริมนะครับ มันป้องกันการ ติดโรคไม่ได้ ติดเชื้อไม่ได้ แต่มันจะช่วยลดความรุนแรงของโรค ที่เป็นได้นะครับ สไลด์ถัดไปครับ
มันเป็น PDF อ้าวกลับแล้ว กลับยังไงเนี่ย คลิกขวา คลิก เอา มาแรงเลย ได้ไหมครับ
แบ็กกลับยังไงฮะ
เดี๋ยวก่อนสิ แรงหน่อย
โอเค
ชอบความรุนแรง
ครับ หลักการการป้องกัน การติดเชื้อโควิด การติดเชื้อก่อโรคโควิดเนี่ยนะครับ เราจะเน้นเรื่องของการป้องกันละอองเสมหะละอองน้ำลายเป็นหลักเลย นะครับ แล้วก็ สิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราจะต้องป้องกันการสัมผัสทางอ้อม นะครับ สัมผัสทางอ้อมเช่นเราเอามือไปจับลูกบิดหรือกลอนประตูหรือที่จับประตู ซึ่งอาจจะมีละอองน้ำลาย ปนเปื้อนหรือตกค้างอยู่เป็นต้นนะครับ แล้วก็เรื่องการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการป้องกันโรค ที่ติดต่อในระบบทางเดินหายใจด้วยละออง เสมหะละอองน้ำลายนะครับ มาตรการหลักที่ว่านั้นมีอยู่ 3 ประการครับ ประการที่ 1 ก็คือเรื่องของการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคล ประการที่ 2 คือสวมหน้ากากผ้าหรือหน้ากากอนามัย ประการที่ 3 คือล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาด นะครับ ยังไม่พูดถึงเรื่องการลูบมือด้วยเจลแอลกอฮอล์นะ ประการที่ 4 คือลดความแออัดครับ และประการสุดท้ายก็คือเช็ดพื้นผิวที่หยิบจับสัมผัสบ่อย นี่คือมาตรการหลักนะครับ การ์ดอย่าตก ตกเมื่อไหร่โอกาสติดเชื้อจะสูง แม้ฉีดวัคซีนแล้วก็ติดเชื้อได้นะครับ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยนะสามารถทำได้ในทุกๆกิจกรรมในชีวิตประจำวันของเรานะครับ ยิ่งเราเป็นนายสิบพยาบาลนะครับเป็นเจ้าหน้าที่เสนารักษ์เราต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้นะ ถามว่าระยะห่างที่เหมาะสมระหว่างบุคคลเนี่ยต้องเท่าไหร่ ก็ขอเรียนตามตรงว่า 1-2 เมตรเนี่ยเป็นสิ่งที่เราเข้าใจกัน แต่ข้อเท็จจริงในการดำเนินชีวิตเนี่ยห่างมากที่สุดเท่าที่จะห่างได้จึงดีเหตุผลเพราะ การที่เราเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลได้มากเนี่ยมันจะเพิ่มโอกาสการไหลเวียนอากาศรอบๆตัวเรา ถ่ายเทออกไปได้มากเช่นเดียวกันนะครับ ถ้าเราอยู่ในที่ที่ถ่ายเทอากาศได้ไม่ดีหรืออยู่ใกล้ชิดกัน ระยะห่างระหว่างบุคคลไม่ดีเนี่ย ถ้ามีใครคนใดคนหนึ่งติดเชื้อในหมู่กลุ่มเราเนี่ยนะครับ มันก็จะมีโอกาสสัมผัสโรคได้สูงและเพิ่มขึ้นนะครับ จากสไลด์เนี่ยจะเห็นว่าการหลีกเลี่ยงคนจำนวนมากใช้ video conference แทน นะครับการนั่งประชุมให้ห่างกันอย่างน้อย1เมตรคำว่านั่งให้ห่างกันอย่างน้อย1เมตรเนี่ย ต้องหมายถึงว่า เข่ากับเก้าอี้ตัวถัดไป ศอกกับศอกของคนถัดไปนะครับถ้าเราจัดเก้าอี้ห่าง1เมตรเวลาคนนั่งเนี่ยมันจะไม่ถึง1เมตรถูกไหมครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องคิดถึงเรื่องตรงนี้ด้วยนะครับ การร่วมรับประทานอาหารด้วยกันโดยที่ ไม่มีใครกินผ่านหน้ากากเนาะต้องถอดหน้ากากแล้วกินใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านั่งใกล้กันมากกินด้วยคุยด้วยกินด้วยพ่นละอองน้ำลายพ่นละอองฝอยไปด้วยก็จะติดได้ง่ายขึ้นอันนี้ต้องระวังนะครับหลีกเลี่ยงการเดินทางโดยที่ไม่จำเป็นนะครับแต่ถ้ามีภารกิจก็ต้องป้องกันตัวเองใช่ไหม นะครับแล้วก็การเดินทางด้วยระบบขนส่งที่แออัดถ้าเป็นส่วนตัวรถส่วนตัวจะดีแต่ถ้าต้องเดินทางด้วยเครื่องบินรถบัสหรือว่ารถประจำทางนี่อาจจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากนะครับ การเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลเนี่ยนะสามารถป้องกันการสัมผัสโรคโควิด -19 ได้ตั้ง 80% เนี่ย นะครับลดโอกาสการสัมผัสละอองเสมหะของผู้สนทนาของผู้ป่วยนะครับลดโอกาสการสัมผัสเชื้อโรคที่แปดเปื้อนบนลำตัวและเสื้อผ้า ลดความแออัดเพิ่มอากาศไหลเวียนรอบๆตัวด้วยนี่คือ ข้อดีของการเว้นระยะห่างระหว่างบุคคลนะ จะเห็นว่าจะเป็นมาตรการอันดับแรกเลยนะครับของการป้องกันโควิด -19 นะครับอย่างไรก็ตามถึงแม้จะเว้นระยะห่างแล้วก็ควรจะต้องสวมหน้ากากแล้วก็ล้างมือด้วยนะทีนี้ถามว่าถ้าเราไม่เว้นระยะห่างจะเกิดอะไรขึ้นลองดูในภาพนี้ฮะ ในระหว่างที่เราคุยกันกับเพื่อนกับฝูงเนี่ยกับคนไข้ก็ตามเนี่ย ถ้าเราคุยกันในระหว่างที่คุยสำลักน้ำลายแล้วไอเนี่ยละอองเสมหะก็จะออกมาตั้ง 5,000 ละออง ซึ่งละอองเสมหะพวกนี้ถ้ามีเชื้อเนี่ยมันก็จะทำให้ ติดโรคได้ง่ายใช่ไหมยิ่งมีละอองเยอะก็จะติดง่ายนะครับ อันที่สองเนี่ย ถ้าเรา พูดคุยกันในระหว่างการรับประทานอาหาร นะครับมีของเหลวในปากหรือเพิ่งกินน้ำมาจิบน้ำมาหรือกินไปคุยไปอย่างเงี้ยนะฮะ มันก็มีของเหลวเพราะนั้นเวลาการพูดคุยเนี่ยมันก็จะเกิดละอองฝอยเพิ่มขึ้นตั้ง 2,200 ละออง ก็จะยิ่งการเพิ่มโอกาสการแพร่เชื้อติดเชื้อได้มากขึ้น จึงไม่แปลกอะฮะเวลาคนที่เป็นโรคหรือมีเชื้ออยู่แล้วนั่งกินข้าวด้วยกันแล้วคุยกันคนนี้นั่งใกล้ๆกันคนนี้ในวงกินข้าวถึงได้ติด เพราะเหตุผลแบบนี้ไงนะมีอะไรในปากพูดออกไปละอองเสมหะละอองน้ำลายก็จะเยอะขึ้นนะครับ อันสุดท้ายครับ ถ้าเราไม่ได้กินอะไร เราไม่ได้เคี้ยวอะไรมาปากเราแห้งๆมีน้ำลายน้อยๆเนี่ย เวลาเราพูดไปละอองเสมหะมันจะออกมาแค่760ละออง เพราะนั้นโอกาสที่จะสัมผัสโรคก็จะลดลงไป อย่างไรก็ตามความใกล้ชิดที่น้อยกว่า1เมตรเนี่ยมีความเสี่ยง เพราะละอองที่มันพ่นออกจากปากเราเนี่ย45เซนติเมตร1ฟุตไม้บรรทัดเนี่ย ละอองเสมหะพวกนี้มันก็กระเด็นตกมาในรัศมีนั้น ถ้าเรายิ่งใกล้ยิ่งมีโอกาสสัมผัสละอองฝอยพวกนี้เยอะนะครับเพราะนั้นต้องระวัง การพูดในที่สาธารณะหรือการสนทนาเนี่ยควรจะต้องใส่หน้ากากแบบที่ผมกำลังใส่อยู่ตอนนี้ที่เรากำลังสอนพวกเราอยู่เนี่ยนะฮะเพราะว่าการใส่หน้ากากในระหว่างพูดเนี่ยมันจะช่วยลดโอกาสที่ละอองฝอยละอองน้ำลายละอองเสมหะจะพ่นออกไปให้ผู้อื่น เพราะนั้นจึงไม่มีเหตุผลใดๆที่เวลาจะพูดจะสื่อสารกันหรือจับไมค์พูดโทรโข่งเนี่ยเราจะไม่สวมหน้ากาก ถ้าเรามีความรับผิดชอบต่อเพื่อนร่วมงานต่อคนไข้ต่อครอบครัวของเราเราต้องสวมหน้ากากในการพูดคุยสื่อสารกันนะครับ จากภาพที่เห็นเนี่ย ทุกๆ1วินาทีเนี่ยที่เราพูดเนี่ยด้วยภาษาปกติซึ่งจากการศึกษาวิจัยก็คือภาษาอังกฤษภาษาสเปนภาษาจีนภาษาอาหรับิกเนี่ย พูดออกไปทีนึงเนี่ย มันก็พ่นออกไป 1-50 ละอองแล้วอะ ยิ่งพูดดังยิ่งพูด accent เยอะๆสำเนียงดีๆมากๆการแพร่โรคก็จะเยอะ แต่ไม่มีการศึกษาในคนไทยภาษาไทยนะฮะ นะแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยทฤษฎีนี้ก็ทำให้เรารู้ว่าพูดมากก็แพร่เชื้อมากนะครับ พูดห่างๆพูดน้อยๆใส่หน้ากากพูดก็โอกาสแพร่เชื้อน้อยนะครับ การสวมหน้ากากเป็นมาตรการอันดับ2ซึ่งสำคัญมากนะครับทุกคนคงทราบดีอยู่แล้วว่าการสวมหน้ากากเนี่ยต้องฟิตดั้ง นะครับ ต้องฟิตดั้งต้องสวมให้ถูกด้านในเอาไว้ซับน้ำลายน้ำมูกด้านนอกเอาไว้ ป้องกันการแพร่กระจายนะครับการสวมไม่ถูกวิธีตามภาพที่เห็นเนี่ยจะเพิ่มโอกาสการสัมผัสเชื้อการสัมผัสโรคได้เพราะฉะนั้นไม่ควรทำนะครับต้องมีวินัยในการที่จะให้หน้ากากฟิตอยู่ตลอดเวลา ในกรณีที่อยากใส่2ชั้นนะครับการใส่หน้ากาก2ชั้นควรจะใส่ในที่ที่มีอากาศถ่ายเทดีหายใจได้โดยสะดวกเช่นในห้องแอร์นะครับ ถ้าเราอยู่ในที่อากาศร้อนโล่งแจ้งเนี่ยโอกาสติดเชื้อน้อยเนี่ยผมคิดว่าถ้าใส่หน้ากาก2ชั้นอาจจะทำให้ อากาศหายใจไม่พอและมีปัญหาหน้ามืดเป็นลมได้นะต้องระมัดระวัง อันนี้นะครับการใส่หน้ากากก็จะต้องทำให้ถูกนะครับถ้าใครจะใส่เฟสชิลด์ใส่โล่บังใบหน้านะครับก็ควรจะใส่ร่วมกับหน้ากากด้วยนะครับไม่ควรจะใส่โล่บังใบหน้าเพียงอย่างเดียวเพราะว่ามันไม่ป้องกันจมูกปากโอกาสติดเชื้อสัมผัสเชื้อก็ยังมีอยู่นะครับ นะฮะมาดูว่าการใส่หน้ากากเนี่ยจะป้องกันการแพร่โรคได้มากน้อยแค่ไหนถ้าเราใส่หน้ากากโดยรวมๆเนี่ย 82% เห็นไหมครับ ถ้าใส่ N95 ซึ่งเป็นหน้ากากทางการแพทย์ที่ป้องกันการ สัมผัสเชื้อได้ดีเนี่ยถึง 96% เลยทีเดียวนะครับแต่ถ้าใส่หน้ากากอนามัยที่เราซื้อหากันได้ตามปกติเนี่ยคือ 63% แต่โดยรวมๆเนี่ยใส่ดีกว่าไม่ใส่แน่นอนนะครับหน้ากากผ้าถึงแม้จะไม่มีตัวเลขทดสอบประสิทธิภาพมาแต่โดยทฤษฎีแล้วเนี่ยการพูดผ่านหน้ากากผ้าหรือใส่หน้ากากผ้าก็จะช่วยลดปริมาณละอองน้ำลายละอองเสมหะได้ใช่ไหมครับเพราะนั้นก็อนุมานว่าน่าจะป้องกันได้นะ ส่วนการสวมเครื่องป้องกันดวงตา โกโก้นะครับก็ลดโอกาสการสัมผัสทางตาได้ 75% แต่สวมโกโก้อย่างเดียวไม่ได้นะครับต้องสวมหน้ากากอนามัยด้วยหรือหน้ากากผ้าด้วยนะครับเพื่อลดโอกาสการสัมผัสโรคจากช่องทางหลัก เพราะฉะนั้นการแพร่โรคโควิดช่องทางหลักคือจมูกและปากนะครับถ้าเราป้องกันทางหลักได้ทางเสริมแล้วก็จะมาเสริมทำให้การป้องกันโรคก็ มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น การล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดเป็นเรื่องที่สำคัญมาก ทุกคนอาจจะเข้าใจผิดคิดว่าการล้างมือเนี่ยทดแทนการลูบมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ได้ข้อเท็จจริงคือไม่ได้ เพราะการล้างมือเนี่ยนอกจากมันฆ่าได้แล้วเนี่ยมันจะยังซักล้างเอาสิ่งสกปรกออก จากมือได้ด้วย นะครับแต่ว่าถ้าเราลูบมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนี่ยการลูบเนี่ยถ้าแอลกอฮอล์ความเข้มข้นเพียงพอเนี่ยมันฆ่าเชื้อได้จริงแต่เชื้อยังคงอยู่ซากเชื้อยังคงอยู่บนมือเรามันไม่ล้างออกนะครับเพราะฉะนั้นการล้างมือด้วยสบู่และน้ำสะอาดจึงเป็นมาตรการหลักที่ดีที่สุด นะครับ พยายามล้างมือบ่อยๆอย่างน้อยทุก2ชั่วโมง นะครับวันหนึ่งให้ได้ 6-8 ครั้งนะครับ แล้วก็นานอย่างน้อย 20 วินาทีขึ้นไปถ้ายิ่งเป็นบุคลากรทางการแพทย์เนี่ย เขาบอกว่าต้องล้างมืออย่างน้อย5นาทีด้วยซ้ำถึงจะสะอาดหมดจดนะครับการลูบมือด้วยเจลแอลกอฮอล์เนี่ยถือเป็นมาตรการสำรองมาตรการเสริมเท่านั้นนะครับอย่าเข้าใจผิดคิดว่าใช้เจลแอลกอฮอล์อย่างเดียวแล้วจะล้างมือแล้วก็จะป้องกันโรคได้ทั้งหมดนะไม่จริงนะ การลดความแออัดพอพูดถึงประเด็นนี้เนี่ยเราทำงานเสนารักษ์เนี่ยเราอยู่ด้วยกันเป็นหมู่คณะ การรวมหมู่กันเนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นเรื่องที่ต้องห้ามแล้วในยุคนี้ New Normal นะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามมีระยะห่างต่างคนต่างอยู่ นะครับพูดคุยสื่อสารกันได้อย่างห่างๆนะครับแล้วก็การรวมกลุ่มกันกินข้าวรวมกลุ่มกันทำกิจกรรมอะไรอย่างใกล้ชิดให้พึงระวัง จริงๆแล้วยังไม่ควรทำเลยนะครับไม่ควรรวมกลุ่มกันนะ การที่เราลดความแออัดได้มันก็จะมีอากาศถ่ายเทที่ดีนะครับ เวลาเข้าไป นั่งโอกาสสัมผัสโรคก็จะน้อยนะครับที่สำคัญที่สุดคือถ้ายิ่งแออัดต้องไม่พูดเสียงดัง นะฮะแล้วก็ต้องไม่ใกล้ชิดกันนะครับ การเช็ดพื้นผิวที่หยิบจับสัมผัสบ่อยเป็นสิ่งที่ พฤติกรรมสุขภาพเชิงบวกที่ควรส่งเสริมนะครับอย่างน้อยคือมือถือเราคอมพิวเตอร์เราหรือว่าอุปกรณ์ส่วนตัวของเราไม่ควรใช้ร่วมกับคนอื่นนะครับทำความสะอาดให้ดีนะ การเช็ดพื้นผิวที่หยิบจับสัมผัสบ่อยเนี่ย มันจะช่วยป้องกันการสัมผัสแบบทางอ้อม ถ้าเรามีละอองเสมหะละอองน้ำลายที่แปดเปื้อนอยู่ในสิ่งวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แล้วเราไปสัมผัสเนี่ยก็อาจจะแปดเปื้อนมือเรามาใช่ไหมฮะแล้วมือก็จะไปโดนใบหน้าโดนจมูกขยี้ตาโอกาสติดเชื้อก็จะมีเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องพยายามเช็ดบ่อยๆถามว่าเช็ดทุกกี่ชั่วโมงดีนะครับโดยหลักการแล้วก็ควรจะ ทุกๆ 1-2 ชั่วโมงนะครับอย่างไรก็ตามคนที่ใช้ ก็ควรจะเช็ดเองนะเหมือนเราไปฟิตเนสเราไปเข้าห้องน้ำเนี่ยเราก็ต้องล้างทำความสะอาดของเราเองนะครับคล้ายๆกันนะ เวลาเราไปเป็นนายสิบเสนารักษ์แล้วดูแลคนไข้หรือว่าไปดูแล ผู้ที่เราสงสัยว่าจะติดเชื้อเนี่ยนะหลักการต้องมีอยู่ว่า 1. ต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาที่ใกล้ชิดนะ ไม่มีหัตถการทางการแพทย์หรือการช่วยเหลือใดที่สามารถทำได้ในระยะ2เมตรถูกไหมครับ เพราะนั้นเมื่อเราต้องใกล้ชิดน้อยกว่า1เมตรเราต้องสวมหน้ากากตลอดเวลาถูกไหม นะครับอันที่2คือต้องใช้เวลาใกล้ชิดให้กับคนไข้ให้น้อยกว่า15นาที นะครับ ถ้าทำได้ให้น้อยกว่า15นาทีถ้าทำไม่ได้ก็ต้องป้องกันตัวเองด้วยวิธีการอื่นเสริมนะครับการล้างมือบ่อยๆก็สามารถป้องกันได้ 67% นะครับแต่ถ้าสามารถอยู่ห่างจากคนไข้ได้ในเวลาที่ไม่จำเป็นต้องใกล้ชิดเนี่ยจะป้องกันได้ถึง 85% เพราะนั้นเนี่ยเป็นผู้ช่วยเหลือคนไข้เนี่ยก็ต้องมีทักษะด้วยนะ ตอนไหนควรช่วยตอนไหนควรห่างนะครับเพื่อลดโอกาสการสัมผัสเชื้อนะครับ หลังจากนี้ตั้งแต่ข้อ 6 ไปเนี่ยจะเป็นมาตรการเสริม มาตรการหลักที่พูดจบแล้วนะครับ มาตรการข้อ 6 ก็คือหลีกเลี่ยงการสัมผัสใบหน้าในยุค New Normal เนี่ยเราจะขยี้ตาสัมผัสจมูก ตาปากให้น้อยที่สุดถ้าจะจับต้องล้างมือ ล้างเสร็จต้องไป ล้างเสร็จก็คือจบแต่ว่าถ้าสัมผัสแล้วต้องไปล้างมือทุกครั้งนะครับ การไม่ใช้ของร่วมกันอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญจำเป็นมากนะครับเพราะเราไม่รู้ว่าใครติดเชื้อมาตอนไหนอย่างไรใช่ไหม เพราะว่าคนส่วนใหญ่ตอนนี้ สายพันธุ์เดลต้าเนี่ยที่มันกลายพันธุ์เนี่ยมันแทบจะไม่มีอาการเลยหรือมีอาการน้อยมากนะเพราะฉะนั้นเราไม่รู้ว่าใครติดไม่ติดมาเพราะฉะนั้นเราก็ไม่ควรใช้ของร่วมกัน ความสนิทของเพื่อนของฝูงของหมู่ ความใกล้ชิดของเพื่อนของฝูงของหมู่ไม่ได้บอกว่าเราจะไม่ติดจากเพื่อนจากฝูงจากหมู่นะ เพราะนั้นอย่าเข้าใจผิดนะ หลีกเลี่ยงการใช้ของร่วมกันนะครับ เพื่อลดการสัมผัสแล้วก็การแพร่เชื้อนะครับ การไอจามต้องปิดจมูกและปาก นะครับ ต้องปิดจมูกและปากตามรูปเลยนะครับ การไอจามก็ตามที่ใช้มือเปล่าสัมผัส จมูกปากโดยตรงเนี่ยไม่พึงทำนะครับ ควรจะทำใช้ข้อศอกใช้แขนพับหรือจามใส่คอเสื้อหรือใส่หัวไหล่ แทน ถ้าจะเอาผ้าปิดจมูก หรือว่าจะไอจามผ่านแมส แล้วก็ใช้มือป้องเนี่ยมือก็ต้องล้างทุกครั้ง นะครับ เพราะว่าการที่เราใช้มือป้องเนี่ยมือจะสกปรกทุกครั้งนะครับ ถึงแม้ว่าจะใส่หน้ากากแล้วก็ตามละออง น้ำลายละอองเสมหะละอองฝอยที่ออกมาจากการไอจามก็จะสามารถทำให้มือเราสกปรกได้นะครับ การปิดฝาส้วมก่อนกดชักโครกเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นมากเลยนะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆ เพราะว่าเวลาเรากดชักโครกเนี่ยมันก็จะมีละอองของอุจจาระละอองน้ำที่อยู่ในคอห่านเนี่ยฟุ้งขึ้นมาได้ สามารถนำพาเชื้อไวรัสที่อยู่ในอุจจาระขึ้นมาฟุ้งขึ้นมาได้เช่นเดียวกัน เพราะนั้นควรจะฝึกโดยการปิดฝาก่อนแล้วค่อยกดชักโครกนะครับ ถ้าจะให้ดีคือผมแนะนำให้ใช้ส้วมในที่ที่ส่วนตัว ส้วมสาธารณะอาจจะไม่ปลอดภัยนักนะ การสูบบุหรี่สำคัญมากเลยนะครับ ผมเชื่อว่าหลายคนอาจจะเป็นคนที่สูบบุหรี่นะ การสูบบุหรี่ของคนที่ติดเชื้อเนี่ย โดยที่ไม่มีอาการและไปยืนสูบกับเพื่อนเนี่ยนะครับ แล้วก็ต่อบุหรี่กันผัดกันสูบคนละปื้ด2ปื้ดอย่างเงี้ยฮะ โอกาสติดโรค 3.47 เท่า มากกว่าคนปกติเกือบ 3.5 เท่าเนี่ย เนาะ ค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยุค New Normal เนี่ยอยากจะสูบของใครของมันสูบคนละที่ไม่ต้องมายืนสูบรวมกัน การสูบรวมกันเนี่ยสูบเสร็จแล้วฮืดเข้าไปแล้วพ่นออกจมูกออกปากเนี่ยโอกาสที่จะเอา ละอองของไวรัสเอาตัวไวรัสออกมาได้มีนะครับ แล้วก็ไม่ควรที่จะแบ่งกันสูบนะครับนะเป็นสิ่งที่ต้องห้าม จากการสอบสวนโรคพบว่าคนที่สูบบุหรี่ ยืนคุยสูบบุหรี่กันเนี่ยแล้วผัดกันสูบเนี่ยโอกาสติดเชื้อเนี่ยเยอะมากนะครับ การทำความสะอาดไม่ต้องกังวลไปนะ เวลาเราไปช่วยผู้ป่วยเนี่ยบางครั้งเราแต่งชุดแบบสีขาวๆแบบนี้ชุด full PPE หรือ cover all เงี้ยครับ แล้วก็ <coughs> มันจะมีวิธีการถอดชุดอะนะฮะไม่มีความจำเป็นจะต้องไปฉีดพ่นทำความสะอาดเลยนะถ้าถอดให้ถูกมันก็ไม่ติดแล้วล่ะนะครับ และข้อสำคัญคือเราก็ไม่ได้ต้องการให้ฉีดพ่นอยู่แล้วนะครับมันจะทำให้ละอองเสมหะ ละอองน้ำลายหรือว่าเชื้อโรคที่อยู่ตามตัวเราหรือว่าตามสิ่งแวดล้อมที่มีคนไข้อยู่เนี่ยมันฟุ้งขึ้นมานะครับ ถ้าจะฉีดพ่นจริงๆอ่ะต้องแต่งชุดแบบที่เขาแต่งเลยนะครับเป็น cover all แล้วก็ใส่หน้ากาก N95 เลย นะครับ การทำความสะอาดนะเราสามารถใช้น้ำยาที่หาได้ง่ายตามท้องตลาดเช่นสบู่ผงซักฟอกน้ำยาฟอกขาว นะครับ <coughs> ซึ่งก็ มีราคาที่พอจะจับต้องได้ซื้อได้ นะครับแอลกอฮอล์อาจจะแพงไปนะไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์ที่ใช้ล้างแผลก็อาจจะแพงไปนะครับเราสามารถใช้ ซันไลต์นี่แหละน้ำยาล้างจานนี่แหละได้เลยนะครับ ถ้าหน่วยไหนหรือที่ใดนะมีอุโมงค์พ่นน้ำยาฆ่าเชื้อเนี่ยซึ่งข้อเท็จจริงคือมันไม่ได้ช่วยในการตัดช่องทางการแพร่โรคนะมันไม่ได้ลดอากาศมันไม่ได้ช่วยลดโอกาสในการที่เราจะไม่เป็นหรือไม่สัมผัสเชื้อ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยควรจะอาบน้ำทำความสะอาดร่างกายตัวเองเลยดีกว่านะครับแล้วก็ที่สำคัญคือผิดกฎหมายองค์การ ผิดกฎหมายสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาด้วยนะเพราะว่าเขาไม่ได้อนุญาตให้เอาน้ำยาหรือเอาสารเคมีใดๆมาพ่นใส่ร่างกายโดยตรงนะเห็นที่ไหนแจ้งความจับได้นะครับ เวลาป่วยเวลาไม่สบายเวลาเราออกปฏิบัติภารกิจแล้วเรารู้สึกไข้ไอเจ็บคอมีน้ำมูกเนี่ยควรจะหยุดนะอยู่ที่พักไม่ควรออกไป เพราะอาการนั้นก็ไม่รู้ว่า มันติดเชื้อมาแล้วหรือเราเป็นแค่ภูมิแพ้นะครับต้องสังเกตอาการก่อนอย่างน้อย48ชั่วโมง ถ้ามันแย่ลง ไข้สูงก็สงสัยจะต้องเป็นโควิดก็ไปตรวจนะครับ แต่ถ้ามันดีขึ้นอะไรขึ้นก็แสดงว่าอาจจะเป็นภูมิแพ้นะอย่างไรก็ตามเนี่ยคนที่มีอาการป่วยก็ควรจะพักอยู่บ้านแล้วก็รีบตรวจซะนะครับโดยเฉพาะใน10เสนารักษ์ถ้าต้องไปปฏิบัติหน้าที่ดูแลคนไข้เนี่ย มีประวัติสัมผัส หรือปฏิบัติภารกิจที่ใกล้ชิดคนไข้มาก็ควรจะตรวจทุกครั้งไปที่มีอาการนะครับ การฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่นะถึงแม้ว่ามันจะป้องกันโควิดไม่ได้แต่ถ้าในกองพันเสนารักษ์ไหนหรือว่าใน10พยาบาลท่านใดมีโอกาสฉีดให้ฉีดนะครับเพราะจะช่วยป้องกันไม่ให้เรามีอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่จะได้ไม่สับสนกับโควิด นะครับจะได้ไม่เพิ่มภาระ บุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาลว่าต้องมาตรวจไข้หวัดใหญ่ตรวจโควิดอีกนะครับทั้งๆที่เราอาจจะไม่ได้ติด โควิดหรอกแต่เราติดไข้หวัดใหญ่นะครับ มาตรการที่สำคัญที่เรารณรงค์กันเวลาไปที่ไหนหรือทำอะไรก็ควรจะใช้ไทยชนะกับหมอชนะซึ่งอันนี้ผมคิดว่าเป็นสิ่งที่ต้องดูสิ่งแวดล้อมด้วยว่าเขามีให้สแกนหรือเปล่านะแต่ถ้าเรามีหมอชนะเราก็เปิดบลูทูธเอาไว้ให้หมอชนะมันดีเทค ความใกล้ชิดของคนที่มีความเสี่ยงกันแล้วกันนะครับ อ่ะจบสำหรับเรื่องการสัมผัส ป้องกันการสัมผัสโรคโควิดนะครับแต่หมอก็จะมีสไลด์เสริมนิดนึงนะฮะว่าเวลาเราเข้าไปอยู่ในห้องที่เป็นห้องที่มีการปรับอากาศถึงแม้ว่าเราจะใส่หน้ากากแล้วก็ตาม มีโอกาสสัมผัสโรคได้ถ้าในห้องนั้นไม่มีการถ่ายเทอากาศ และถ้าเราอยู่ในห้องนั้นนานเกินกว่า2ชั่วโมง และถ้าเรานั่งใกล้กับผู้ป่วยที่เป็นโควิด 3 condition นี้จะทำให้เราติดโควิดได้นะดูรูปร่างนะครับ จะเห็นว่าคนสีแดงเนี่ยติดโควิดแต่ใส่หน้ากาก เพราะนั้นคนที่ใกล้ที่สุดแต่หน้าห้องนานๆ แล้วไม่มีอากาศถ่ายเทเนี่ยก็จะติดโควิดไปด้วย แต่ถ้ามีอากาศถ่ายเทดีประตูหน้าต่างเปิดอะไรเปิดเนี่ยโอกาสที่จะติดโควิดก็น้อยลงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เห็นห้องแอร์ฉ่ำๆอยากเข้าไปนั่งรวมๆกันใส่หน้ากากระวังนะครับ อาจจะติดได้นะเพราะเราไม่รู้ว่าใครติดไม่ติด สังเกตดูรูปนี้ครับ จะเห็นว่าการนั่งในห้องแอร์ตามร้านอาหารทั่วๆไปนะฮะที่มีแอร์ พัดหมุนเวียนวนอยู่ในห้องเนี่ยนะ เวลาเจอคนไข้หนึ่งคนเนี่ยไอจามหรือมี ประวัติ การแพร่โรคออกมาได้เนี่ยนะฮะมีอาการที่แพร่โรคออกมาได้เนี่ยแอร์มันก็จะนำพาเชื้อโรคไปหมุนวนนะ ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆคนไข้ในแถวเดียวกันเห็นไหมครับแม้กระทั่งนั่งห่างถึง 4.6 เมตร หรือว่านั่งห่างกันมากกว่า 2 เมตรแล้ว 3 เมตรก็ยังติดได้เห็นไหมฮะ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของการไหลเวียนอากาศวันนั้นเราไม่ควรที่จะไปอยู่ในที่อับอากาศ ที่อึดอัด นะ การศึกษาพบว่าถ้าเรามีอัตราการถ่ายเทอากาศรอบๆตัวเราต่ำกว่า 1 ลิตรต่อวินาทีต่อคนเนี่ย โอกาสที่จะสัมผัสโรคสูงมาก เพราะฉะนั้นเราควรอยู่ในที่โล่งแจ้งหรืออยู่ต่างคนต่างอยู่นะครับ เช่นเดียวกันเวลาเราไปร้านอาหารหรือเราไปทำอะไรก็ตามไปนั่งกินให้มันแออัดในห้องแอร์หรือมีพัดลมที่ใกล้ๆกันต้องระวังดีๆนะ จะต้องไม่แออัดนะครับจะต้องมีอากาศถ่ายเทดีถึงจะป้องกันการสัมผัสโรคได้นะครับ จบสำหรับการป้องกันตนเองจากการสัมผัสโรคโควิดใครมีอะไรสงสัยก็ ค่อย inbox มาถามเนาะสำหรับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ